สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องพรีดีกรีอย่างที่เกริ่นไปเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้วแล้วเนี่ย ฝากทุกคนกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากถึงพันซับแล้ว ช่วยกันด้วยนะคะ พรีดีกรีเนี่ยคือการเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าระหว่างที่เราเรียนอยู่ม.ปลายค่ะ เมื่อจบม.ปลายเนี่ยเขาก็จะให้นำวุฒิของม.ปลาย ไปเทียบโอนหน่วยกิต แล้วก็เรียนให้ครบตามหลักสูตร ซึ่งการเรียนพรีดีกรีเนี่ยจะทำให้เราจบป.ตรีเร็วขึ้นค่ะ สาขาวิชาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ สาขาวิชานะคะ หนึ่ง คือคณะนิติศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สอง คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการ สาม คณะรัฐศาสตร์ กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ และ สี่ สื่อสารคณะสื่อสารมวลชน สาขาวิชาสื่อสารมวลชนค่ะ ที่เราสมัครไปเนี่ยเป็นของมรามคำแหง คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ วิธีการสมัครเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคค่ะ ส่วนกลางคือคนที่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล ส่วนภูมิภาคเนี่ยคือคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพและเขตปริมณฑลค่ะ วิธีการสมัครก็จะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือสมัครที่รามเลย อันนี้ก็จะง่ายต่อนักศึกษาส่วนกลางนะคะ ต่อมาสมัครทางไปรษณีย์ และอันสุดท้ายคือสมัครทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในการสมัครเนี่ยก็จะมีประวัติส่วนตัว คือเขาก็จะให้เรากรอกประวัติส่วนตัวของเราลงไป สอง ใบจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สาม แล้วก็ใบปพหนึ่ง สาม คือรูปที่ใช้ติดบัตรนักศึกษาค่ะ อันนี้ก็คือคร่าวๆที่เราจำได้มาจากการสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เลือกสาขาวิชาแล้วก็วิชาที่เราอยากเรียนค่ะ วิชาที่เราสมัครไปเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า เก้า หน่วยกิตและไม่เกิน ยี่สิบสอง หน่วยกิตค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการจ่ายเงิน ก็เขาก็จะคำนวณมาให้แล้ว แล้วให้เราโอนเข้าบัญชีของมอค่ะ หลังจากวันสมัครไม่เกิน สาม เดือนเขาก็จะนัดวันไปรับบัตรนักศึกษาให้ค่ะ สำหรับเราที่สมัครในเว็บเนี่ย เราสมัครในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนา แล้วเราก็ได้รับตั้งแต่ แปด สิงหา ถ้าสมัครในเว็บเนี่ย เราจะสามารถคีย์รหัสนักศึกษาเพื่อค้นหาวันที่เราจะได้ไปรับได้ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ขึ้นชื่อเราเนี่ย ก็แสดงว่าเขายังไม่ได้นัดรับค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมไปตอนรับบัตรนักศึกษานะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินการลงทะเบียนค่ะ ซึ่งตอนเราไปเนี่ย เขาบอกว่า ให้ใช้แค่บัตรประชาสำเนาบัตรประชาชนค่ะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเตรียมไปเผื่อดีกว่านะคะ ส่วนสถานที่ที่เราต้องไปรับบัตรนักศึกษานะคะ ของทางส่วนกลางเนี่ยก็เราก็จะไปรับที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขารามคำแหงหัวหมากค่ะ ส่วนส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะไปรับธนาคารไทยพาณิชย์ที่สาขานั้นๆ ในแต่ละจังหวัดค่ะ ซึ่งของส่วนภูมิภาคไอสถานที่ที่ให้ไปรับบัตรนักศึกษาเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะให้ไปตรงไหน เพราะว่าส่วนตัวเราเราสมัครทางส่วนกลางเนาะ ตอนรับบัตรนักศึกษานะคะ เราแนะนำเนี่ยให้ไปตั้งแต่ธนาคารเปิดเลย เพราะว่าคนเยอะมาก คนเยอะไม่พอคือรอเป็นชั่วโมง เรารอไปประมาณเกือบสองชั่วโมงนะทุกคน ในเรื่องของการสอบเนี่ยเราก็จะต้องอ่านหนังสือไปสอบเองนะคะ ก็จะมีพวกชีตมีหนังสือขายอยู่หน้ารามค่ะ แล้วก็ที่เพื่อนไปซื้อก็จะมีศูนย์หนังสือของรามอีก ส่วนเราอะเรายังไม่สะดวกไปแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงเปิดเทอมด้วย ต้องรีบอ่านก็เลยสั่งใน Shopee มา วันเวลาสถานที่แล้วก็เลขที่นั่งสอบเนี่ยเขาก็จะประกาศมาในเว็บประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนเริ่มสอบนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไป เข้าไปสมัครทาง e-service ของเขา แล้วก็เข้าไปดูได้ค่ะว่าเราลงวิชาอะไรไปบ้าง เราต้องเรียนที่ไหน เอ้ย เราต้องสอบที่ไหน เลขที่นั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย